น้องบัวฟองเชียงตุงค่ะ
สาวใหม่เชียงตุงค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์จากเชียงตุง
เราเอาความเป็นตัวของเราให้เขาดู
ตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ
พี่น้องชาวไทยไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เป็นงานงานหนึ่งที่เราต้องทำทุกวัน
ฟังข่าวจากประเทศไทยเป็นส่วนมาก
วันหนึ่งสองคลิป
ร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ร้องเพลงด้วยค่ะน้องใน <laughs>
อ๋ออ่ะเพราะจังเลยอ่ะยัง <laughs> โอเคต่อเลย สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมครับกูดสอนประสิทธิ์พันพิลากับสื่อลุ่มโขง สื่อสามเสียงในวันที่โขงเปลี่ยนแปลง ตอนเสียงจากเชียงตุง วันนี้ผมก็มาอยู่กับสองสาวจากเชียงตุงนะครับ อ่าขอสวัสดีใหม่ แล้วก็สวัสดีกับอ่าบัวฟองใหม่ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> สลับกันแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมอ่าในการมาสัมภาษณ์เนื่องจากว่าผมก็มาจากสปปลาว แล้วทั้งสองท่านก็มาจากอ่าเชียงตุง
เชียงตุงค่ะ
แล้ววันนี้เราจะใช้ภาษาไทยในการเป็นภาษากลางในการสื่อสารกันนะครับผมถ้าผมพูดภาษาลาวสองท่านอาจจะแบบไม่เข้าใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ใช่
โอเคงั้นก็คือประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือพูดถึงเรื่องการทำอ่าเกี่ยวกับเป็นการเป็น content creator เป็นนักอ่าสร้างคอนเทนต์คือสองท่านก็ทำ YouTube ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นอยากจะให้พูดที่ไปที่มาก่อนเดี๋ยวเอาที่น้องบัวฟองก่อนว่าอ่าอยากให้พูดว่าเรามาเป็น
ใช่ค่ะ
content creator นี้ได้อย่างไรครับพูดเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้อง น้องบัวฟองเชียงตุงนะคะ ก็ อ่า เป็นยูทูบเบอร์จากเชียงตุง แล้วก็มีเฟซแล้วก็ TikTok ของตัวเองด้วยนะคะก็
อืม
<laughs> ไปติดตามกันได้นะคะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วน้องทางใหม่ล่ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สาวใหม่เชียงตุงนะคะ ก็ทำสื่อตรงนี้ออกมาได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็คือ <laughs> เริ่มต้นจาก อ่า คือไม่รู้อะไรเลยแบบเนี้ยค่ะ ก็ลองศึกษาต่างๆนะคะ ลองศึกษาทาง YouTube บ้าง ทางอะไรบ้าง ก็เลย อืม ก็เห็นค่ะ เห็นแบบ อ่า น้องๆเนาะ เคยทำแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะลองทำบ้าง แล้วก็จะได้เป็นรายได้เสริมอะไรแบบเนี้ยค่ะ มา อ่า มาช่วยในครอบครัวอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มทำจากตรงนั้นมาก็ถึงตอนนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะ
อืมแล้วที่อ่าช่อง YouTube ของเรามีชื่อว่าอะไรครับ
สาวใหม่เชียงตุงค่ะ
สาวใหม่เสียงตุงคอนเทนต์หลักๆที่ช่องของเราประมาณไหน
ค่ะ ค่ะ ก็มีจะมีประวัติศาสตร์บ้าง แล้วก็การท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็มี อ่า ประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็เกี่ยวกับ อ่า กระแสบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะก็หลายๆคอนเทนต์นะคะ
อืม ก็หมายความว่าในช่องเดียวก็ประมาณ เจ็ดแปด คอนเทนต์
ใช่ค่ะ
<laughs> ถึงประมาณใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปเอากลับมาที่บัวฟองอยากถามน้องบัวฟองว่าอ่าช่องของเรามีชื่อว่า
ใช่ค่ะ
น้องบัวฟองเชียงตุงค่ะ
บัวฟองเชียงตุงเลยก็คือคอนเทนต์หลักๆที่ช่องเราทำอะไรครับ
ค่ะ หลักๆก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แล้วก็พากินพาเที่ยว อ่า ตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะก็
อืม
อ่า ถ่ายทำแบบเกี่ยวกับเอ่อการเป็นอยู่สาวเชียงตุง แล้วก็เที่ยวพาไปเที่ยวสาวเชียงตุง แล้วก็ธรรมชาติของเชียงตุง แล้วก็เอ่อส่วนมากก็จะเป็นเอ่อการเอ่อตามกระแสแบบนี้ค่ะค่ะ
อ๋อครับ ก็เห็นที่ช่องร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับอ๋อเอาเอาสักท่อนไหม
ร้องเพลงด้วยค่ะ <laughs> ลืมเนื้อเพลงค่ะ ปกติลืมลืมเนื้อเพลงตัวเอง
<laughs> ร้องก็ร้องเป็นภาษา
<laughs> ภาษาไทยใหญ่ค่ะ
ของ ไทยใหญ่ก็ประมาณไหนครับ
ไทยใหญ่
ประมาณ
ประมาณว่าเอ่อ
อ่ะสมมุติอ่ะสักท่อนสักท่อนอ่ะมา
เอาสักท่อนหนึ่ง
อ่ะเพราะจังเลยอ่ะเอายัง
น้องใน <laughs>
<laughs> โอเคต่อเลย
โอเคน้องในสังว่าเป็นหมอกก็เตมีอายหอมหอมม่อนเซโตเมียงพึ่งก็ไปยามสุดลมตัวยนาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เนื้อหาก็ประมาณว่า
เนื้อหาประมาณว่าเหมือนสาวคนหนึ่งที่แบบว่าเอ่อผึ้งยังไม่เคยมาตอมแบบเนี้ยค่ะ
โอ
เหมือนดอกไม้มัน
้
<laughs> ดอกไม้
อืมเนื้อหาแบบอืมนะ
กำลังแบบอืมสวยๆ
ตอนนี้มีใครมาตอนหรือยัง <laughs> โอเค
<laughs> ยังยังค่ะยังยัง
แล้วอ่าก่อนที่เราจะมาเริ่มมาเป็น YouTube อะคือปัจจุบันก็เราทำมาได้ประมาณกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ทำมาได้ประมาณเกือบจะสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปี
ค่ะสี่ปีแล้วค่ะ
ก็เริ่มช่วงไหนครับ
เริ่มช่วงโควิดเลยสามปีหรือเปล่าถ้าโควิด
อ๋อ ตอนนั้นอะไรที่ทำให้เราว่าเราต้องมาสาย YouTube
อ่าก็ตอนนั้นก็เป็นสายเอ่อขายของเป็นแม่ค้าอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันก็ขายอะไรก็ลำบากขายอะไรก็แบบเออไม่มีลูกค้า
อืม
แล้วก็พอเห็นพี่ๆเอ่อเพื่อนๆเปิดช่อง YouTube แล้วก็มีแบบรายได้เข้ามาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราทำตรงนี้ดีไหมตอนนั้นก็ไม่ถนัดค่ะ คุยก็เก่งๆพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดค่ะ
อืม
แล้วก็เออเลยแบบทำแบบเก่งๆกลัวๆมาค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็เริ่มถนัดขึ้นค่ะ <laughs> ค่ะ
ถนัดแล้วใช่ไหม ก็คือพูดคล่อง
คล่อง
กว่ากว่าเดิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วอ่าถ้าอย่างนั้นก็จะมาถามเรื่องแล้วการที่เราเรียนรู้ภาษาไทยอ่ะ
ค่ะ
อ่าคือผมจะเห็นในช่องนะมีการเขียนภาษาไทยในอ่าใน title ของคลิปอ่ะคืออยากรู้ว่าเราเรียนรู้ได้อย่างไรเอาเราเริ่มจากใหม่ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนตัวใหม่เนี่ยเคยเรียนที่ประเทศไทยเนาะเคยเรียนที่กศนนะคะกศนที่กรุงเทพค่ะ
อืม
ก็เลยได้เรียนจากตรงนั้นแล้วก็ได้รู้จากตรงนั้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนการอ่านการพูดอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะค่ะ
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พูดก็ไม่ชัดอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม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 
ค่ะก็ได้เรียน
ครับ
ค่ะ
แล้วบัวฟองล่ะ
บัวฟองก็ไม่เคยเรียนเลยอ่าส่วนมากก็จะได้ดูทีวีแล้วก็ตอนนั้นน่ะก็จะมีเพื่อนๆแชทคุยกันแบบนี้ค่ะจะใช้เป็นภาษาไทยเพื่อนๆที่เคยเรียนแบบนี้เขาแชทมาแล้วก็เรียนไปด้วยตอบไปด้วยบางคำก็
อืม
ไม่รู้ว่าเออเขาเขียนอะไรก็ถามแล้วก็เรียนไปด้วยนิดๆหน่อยๆตอนนี้ก็เริ่มแบบเขียนได้อ่านได้แล้วค่ะ <laughs> บางๆอ่านก็ได้บางส่วนค่ะ
ถือว่าตอนนี้ก็อ่านก็ได้ อ่า อ่าแล้วก็ถ้าจะพูดภาษาถ้าเป็นภาษาเขียนของเราอีกอย่างในแบบฟังก์ชันในโทรศัพท์นี่มีไหมแบบเป็นภาษาไม่มีอ๋ออย่างนั้นเราก็จำเป็นต้องได้ใช้เป็น
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ภาษาไทย
ภาษาไทยในการสื่อสารให้กับคนดูได้รู้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วอ่าคืออยากจะรู้ว่าถ้าเรามาทำตรงเนี้ยคืออย่างที่บัวฟองพูดใช่ไหมว่ามันจะมีรายได้เราเราเรารู้ได้ยังไงว่ามันจะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ในช่วงที่เราเริ่มทำตอนนั้นนะ
ค่ะ ก็ตอนนั้นก็เห็นกับเพื่อนๆพี่ๆเขาทำแล้วมีรายได้เข้ามาแบบเนี้ยก็เลยเออถ้าแบบเราทำตรงนี้ก็น่าจะมีรายได้เหมือนเพื่อนๆพี่ๆเขาอะไรเงี้ยค่ะก็อ่าไม่คิดว่าจะได้นะคะตอนนั้นก็เออตั้งใจว่าเอออยากทำตรงนี้แล้วก็อยากทำแบบพี่ๆเขาอยากทำอยากอยากมีงานของตัวเองแบบเนี้ยค่ะแล้วพอทำแล้วมันได้ตรงนี้มาก็รู้สึกว่าเออเป็นงานงานหนึ่งที่เราต้องทำทุกวันค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยอ่าก็เลยทำทุกวันเลยค่ะ
แล้วได้ยินว่าขายของด้วยเราขายอะไรครับ
<laughs> ตอนนี้ ขายของด้วยค่ะ ขายของเช่นของกินค่ะก็จะมีตอนนี้ก็จะมีมาล่าหมูกรอบค่ะตอนนี้ที่ขายดีที่สุด
อืม วันนี้เอามาฝากทีมงานนะครับทีมงานหิวข้าว
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เอามาค่ะ
<laughs> ไม่ได้มาฝากนะ อ่าโอเคครับ
เดินทางมาก็ไกลแล้วก็มาพักที่แม่สายอีกอ่าหลายต่อกว่าจะมาถึง
เอ่อ โอเคเอาแล้ว ใหม่นะครับคือเราเรารู้ได้ไงว่าเราทำแล้วมันจะมีรายได้ตรงนี้แล้วเราถึงตัดสินใจทำเนี่ย
ค่ะก็ครั้งแรกๆนะคะก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะก็ลองทำดูค่ะถ้าเราทำได้ก็คือเราก็จะประสบความสำเร็จตรงนี้อะนะก็ต้องลองลองค่ะลองสักตั้งหนึ่งได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็ทำได้แบบเนี้ยค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะ
อืม อืม แล้วก็นอกจากที่เราทำอยู่เราทำอะไรเสริมบ้างไหมครับ
ก็
เป็นการขายของอะไรไหม
ใช่ได้ค่ะก็คือขายของไปด้วยอะไรมีอะไรก็นำมาขายหรือว่าเราจะทำสินค้าตอนแรกๆก็ทำสินค้าขายค่ะก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยไม่ได้ทำอีกค่ะ
เออ อืม อ๋อครับผม
ก็เลยเอาของไทยเอาของทางฝั่งไทยเนี่ยมาขายค่ะถึงจะได้เนี่ย
อืม ครับผมแล้วก็อยากจะรู้ว่าคือหลังจากที่เราทำใช่ไหมครับแล้วก็ผลตอบรับจากคนดูอ่ะเป็นอย่างไรบ้างอ่าอย่างเช่นบัวฟองเนี่ยคือเป็นยังไงบ้างครับคนตอบรับ
ผลตอบตอบรับดีค่ะก็ส่วนมากก็บัวฟองก็อ่าจะคิดว่าเออตัวเองทำไม่ได้ถ่ายคลิปแบบเออไม่มีคนดูแน่นอนอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเอ่อผลตอบรับจากคนดูก็เอ่อเขาจะบอกให้กำลังใจตลอดว่าเออ
อืม ครับ อืม
ทำแบบไหนก็ได้ที่เป็นตัวเองแล้วก็ไม่ต้องแบบเกรงแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆตามธรรมชาติแบบเออเชียงตุงเป็นยังไงอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงแค่นี้ก็คนดูก็ชอบแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็
ครับ อืม
อ่าผลตอบรับดีคนดูก็ส่วนมากจะเป็นคนไทยค่ะ
อ๋อคนไทยอยู่เยอะกว่า
ค่ะ อ่าใช่
แล้วแล้วใหม่ใหม่ล่ะครับเป็นผลตอบรับจากคนดูเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ช่วงแรกๆก็ดีนะคะดีก็เราทำไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะคือมันก็จะมีบ้างแบบไม่ดีบ้างดีบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะปะปนบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็ต้องทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อืม แล้วเรา ค้นหาตัวเองนานไหมในการทำ YouTube อะคือคอนเทนต์อะกว่าเราจะรู้ว่าเราถนัดด้านนี้ประมาณเนี้ยคือเอาอย่างเช่นบัวฟองอะ
ไม่นานค่ะก็ทำแบบ
ไม่นานเหรอ
เอ่อ แบบทุกวันเราใช้ชีวิตยังไง อยู่ยังไง ก็ถ่ายแบบนั้นไปเลย
อืม แสดงว่าเราเอาความเป็นตัวของเราให้เขาดู
ตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ ใช่
ก็คือเขาก็จะชอบ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วแล้วใหม่ล่ะ
ค่ะ ส่วนมากของใหม่ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ เชียงตุงมีแบบไหนใช่ไหมคะแล้วก็ไท
อือฮึ
ประเทศไทยมีแบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ
อันนี้คือผลตอบรับได้ดีมากเลยนะคะก็คือเหมือนลักษณะ
อืม
อืม เปรียบเทียบไหมตรงนี้นะคะ ก็คือเชียงตุง
อือฮึ
สิ่งที่เชียงตุงไม่มีอะไรเนี้ย
อืม
ที่ อ่า พี่น้องชาวไทยไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็จะเหมือนแบบเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ตรงนี้ ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าเหมือนเชิงแบบแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมซะมากกว่าใ
ใช่ค่ะ
ใช่
ช่ไหมครับเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่เชียงตุงมีแบบนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ไทยมีแบบนี้นะอะไรประมาณนี้ก็ทำให้กับอ่าคนในสองชาติรู้ไปพร้อมๆกันในในคลิปคลิปนั้นนะก็แล้วอยากรู้ว่าช่วงที่เราทำอ่ะคือแบบมีอุปสรรคไหมท้อไหมมีท้อบ้างไหมแบบเอ้ยไม่อยากทำแล้วเลิกยากขนาดนี้ไม่อยากทำดีกว่ามีไหมอ่ะใคร
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ มี
ท้อ
จะเริ่มก่อน
ค่ะมีค่ะ
มีค่ะ
ใครจะเริ่มก่อน
<chuckles>
เชิญพี่ก่อน
มีแน่นอนค่ะมันก็ต้องมีอุปสรรคเนาะในการทำนะคะ
เออครับ
อ่า คือ <chuckles> ยังไง <chuckles> เดี๋ยวก่อน ตื่นเต้น
เออผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ เพราะว่า คือบางทีเราถ่ายคลิปไปไม่มีคนดูแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
อ่า ไม่มีคนดูก็คือท้อบ้าง บางทีเราเจอแบบคำพูดที่แย่ๆ หรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือตอนนั้นน่ะเราไม่รู้เนาะว่าเรายอมรับไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะที่แบบ
ครับ อืม
มีคนเข้ามาด่าบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ท้อไปบ้าง
อืม
ก็คือเคยร้องไห้นะคะ เคยทำแล้วก็ร้องไห้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ มีแบบนอนไม่หลับไหม
มีค่ะ คิดทั้งคืนเลยอะ
อะฮะ
<laughs> อ๋อ
ไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ เออ ก็ต้องปล่อย ปล่อยผ่านไปนะคะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราปล่อยผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบดีขึ้นเอง หรือ คือไม่ต้องสนใจสิ่งที่ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมครับแล้วโบฟองล่ะ
ค่ะ
ท้อเหรอคะ ท้อค่ะ อินเทอร์เน็ตค่ะ <chuckles> ขยับตัวไม่ได้เลยค่ะแรก
อ๋อ <laughs> อินเทอร์ อินเทอร์เน็ตเป็นยังไง
ๆ ก็คือ เอ่อ ถ้าแบบเราลงคลิปคลิปหนึ่งอะ เราต้องแบบ เอ่อ เติมเงิน หนึ่งหมื่น อะไรเงี้ย แป๊บเดียวก็หมดแล้วแล้วเราขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ
อ่า หมดแล้ว
ถ้าขยับตัวก็เน็ตหาย ประมาณนี้เลยเน็ตช้ามาก
เอาหมายถึงที่เราอยู่อ่ะมันอินเทอร์เน็ตดีละใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหม
มัน ใช่ถ้าเราขยับตัวไปที่ที่หนึ่งก็หายไปเลย อะไรเงี้ย มันอาจจะช้าจากที่เราอยากลงคลิปประมาณ
อ่า
เอ่อ ตอนเย็น หกโมงเย็น อะไรงี้ค่ะ แต่ว่ามันแบบ เอ่อ ไม่สามารถแบบลงได้ประมาณ หกโมง โมงเย็น เพราะว่าเน็ตมันช้ามาก ๆตอนแรก
อ
ๆ นะคะ ตอนืนี้ก็เริ่มดีขึ้น
ม
Wi-Fi เข้านะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ท้อมาก ๆ ก็คือ อ่า การโดนแบบคอมเมนต์ที่แบบ
แรง
<chuckles> แรงนิดหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้
อ่า
เมื่อก่อนก็แรกๆ
อืม
ก็คือไม่ได้เลย ไม่แบบ ถ้าคนมาว่านิดหนึ่งก็คือรู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่รักเราแล้วเหรอ อะไรเงี้ย
อืม
คนที่ดูเราไม่รักเราแล้วเหรอ ไม่ชอบเราเหรอ เราต้องทำยังไง อะไรเงี้ย เก็บไปคิด แล้วก็เก็บไปคิดแล้วร้องไห้ อันนี้ร้องไห้จริง ร้องไห้แบบหนักมากด้วย
อืม
ก็บางครั้งก็คอมเมนต์แบบแย่ ๆ ไม่ดีแบบเนี้ยก็ยอมรับไม่ได้เลย
อือฮึ
ก็จะแบบ เออ บางครั้งก็อยากพูดออกมาจากปากว่า เออ ยอมรับไม่ได้จริง ๆ อะไรเงี้ย บางคนที่เขาพูดอะ เขาจะไม่คิดว่า เออ คนที่ฟัง คนที่ได้เห็นอะ
จะรู้สึกยังไง
จะรู้สึกยังไง หลัง ๆ นี่ก็ ไม่ค่อยได้ตอบเอ่อใช่
ปล่อยวางแล้วใช่ไหม อา
ๆ ปล่อยวางแล้วค่ะ
ครับผม แล้วเคยมีแบบคนรอบข้างพูดถึงเราไหม แบบเพื่อนๆ แบบตอนที่เราทำแรกๆอ่ะ ประมาณว่าเขามาพูดกับเราว่า เอ้ย ไปทำทำไม YouTube ไปทำมันได้เหรอ ไม่ได้ มี มีไหม ตอน
มี
มี
นี้มี
ค่ะ <chuckles> มีค่ะ
ค่ะ <chuckles> หลายแบบเลย
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
แบบเชิงประมาณไหนบ้างครับที่เขาพูดกันมา
ก็อย่างแรกก็คือจะเป็นพ่อแม่เราก่อนนะคะที่จะไม่ค่อยเห็นด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าทางบ้านเราเนี่ยคือมันไม่ค่อยได้เห็นอะไรสื่อต่างๆอะไรแบบนี้เนาะ ไม่ค่อยได้แบบว่า เอ่อ ถ่ายคลิปคนเดียวคุยคนเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> โอเค
ใช่
พ่อแม่ก็จะเห็นว่า
เออ
<chuckles> เราบ้าหรือเปล่า ลูกของเราบ้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> อา
จะเป็นแบบนั้นก่อน แล้วก็
อืม
คือต่อมาก็ถ้าเกิดก็ได้เห็นรายได้ที่ลูกสาวทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ถึงจะเข้าใจแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ก็
ค่ะ
แล้วก็จนแบบ
คือแบบ อืม
มีแบบร้องไห้ออกมาเลยว่าแม่ไม่เข้าใจเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื
ค่ะ ก็คือคนรอบข้างเนาะ
ม
แต่เพื่อนๆเนี่ยคือเขาไม่ได้สนใจเราอยู่แล้วอะไรเนี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ <chuckles>
ก็เป็นครอบครัวเนาะเอ๊ะ
ครอบครัวค่ะ
ทำอะไร ทำไมพูดคนเดียวทำอะไรคนเดียวเอ๊ะ
ใช่พูดคนเดียว <chuckles> ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกสาวเรา เอ๊ะ ไม่ไม่
บ้าหรือเปล่าอะไร <chuckles>
<laughs> อ่ะ แล้วบัวฟองล่ะครับ
<chuckles>
บัวฟอง
บัวฟองเหรอคะ แรก ๆ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ทำเลย เพราะว่า เอ่อ ถ้าทำมาเนี่ยลูกสาวตัวเองต้องไปพูดคนเดียว คุยคนเดียว แรก ๆ ก็คือคุยคนเดียวค่ะ คุยกับกำแพง ก็ <chuckles> คุยกับกระจก
อืม
อ่า คุยคนเดียวตลอดเลย จนคุณแม่ว่า "บ้าหรือเปล่า" คนอื่นก็บอกว่า "บ้าหรือเปล่า คุยคุยคนเดียวได้
อืม
คนที่ไม่บ้า
<chuckles>
แบบไม่
เออ
ไม่ใช่คนบ้าเนี่ยทำไม่ได้
เออ อา
คุยคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้เลย"
เออ
แล้วก็เพื่อน ๆ ก็ถ้าไปถ่ายคลิปแบบเนี้ย เพื่อน ๆ ก็ไม่เห็นด้วยแบบ "เออ อย่ามาถ่ายเราอย่ามา"
อื
อะไรเนี้ย เพราะว่าทางนู้นไม่ค่อยแบบมียูทูบเบอร์
ม
ไม่มี อ่าถ่ายแบบนี้ไม่ค่อยมีเท่าไรก็
อืมเราก็เลยแบบ กลายเป็นแบบบุคคลที่อาจจะดูแบบแปลกสำหรับหมู่ใช่อ่า
แอบแปลก ๆนิดหนึ่งใช่
ใช่
แล้วคิดอย่างไรกับว่าในคอนเทนต์ที่เราทำที่เชียงตุงใช่ไหมครับ แล้วอ่าที่ผมเห็นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยที่ดู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคอมคอมเมนต์ที่เชียงตุงอ่ารู้สึกยังไงทำยังไงถึงรู้สึกว่าทางคนไทยเขาจะชอบที่อ่าที่เราทำทางเชียงตุงอ่ะ
ค่ะ ก็ อ่า ทางเชียงตุงเหรอคะ ถ้าเหมือน เอ่อ คอนเทนต์เนี่ยค่ะ ถ้าคอนเทนต์ที่แบบ เอ่อ ถ่ายเกี่ยวกับเชียงตุงใช้ชีวิตยังไง แล้วก็เชียงตุงแบบใช้สินค้าไทย
อืม
ที่แบบว่าสินค้าไทยแบบไหนบ้างที่ไปอยู่แบบไปขายที่เชียงตุง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คน อ่า พี่น้องไทย เอฟ ซี ทางไทยอะจะชอบดูมาก ๆ คลิปแบบนี้
อืม
อ่า ถ้าถ่ายแบบ เออ วันนี้เรามาซื้อน้ำมันที่เชียงตุงนะ น้ำมันแบบ เอ่ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ของไทยอ่าแล้วพอถ่ายไปแล้วเออราคาเท่าไหร่เขาก็อยากรู้ค่ะคลิปแบบนี้จะมีคนชอบดูมากๆที่เอ่อ
ครับ ครับ อืม อืม
เอฟ ซี ฝั่งไทยชอบดูมากๆเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบเชิงวัฒนธรรมล่ะครับเช่นว่าวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
คือเชียงตุงก็จะมีวัฒนธรรมใช่ไหมครับมีประมาณไหนบ้างครับไหม
ใช่ค่ะมีค่ะ ก็จะมีหลักๆเอ่อสงกรานต์เนาะสงกรานต์
แบบบุญประเพอ่า บุญประเพณีไหม
ใช่
แห่แกะแห่แกนกองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แกแกนกอง
แล้วก็อะไรบ้างครับ
ก็จะมี แล้วก็มีเขาเรียกว่าตั้งธรรมอะตั้งธรรมวิสันตราอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ก็จะมีทุกๆปีนะคะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็มีเข้าว่าออกวาเนาะ
เข้าพรรษาภาษา
เข้าพรรษาออกพรรษาประมาณนั้นเองค่ะ
อือฮึ แล้วถ้าเป็นแบบคอนเทนต์ประมาณนี้ อ่า ทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเขา
อ่า
ชอบดูไหมครับ
ดูอยู่ค่ะแต่ว่าน้อยมาก
น้อย
คนดูจะน้อยมากเพราะว่าอ่าวัฒนธรรมประเพณีมันจะเหมือนเหมือนเหมือนประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมมีความคล้ายๆกัน
ใช่มีความคล้ายกันก็เลยแบบคนดูน้อยมาก
ใช่
อืม ถ้าจะเป็นแบบเหมือนกับว่า อ่า ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับไทย ถ้าเข้ามาเชียงตุง
ใช
ก็เหมือนเอฟ
ใช่
่
ซี เขาก็อยากจะติดตามว่าเอ๊ะ
อย่างเช่นว่าพูดภาษาไทยแบบเนี้ยค่ะ
เป็นอย่างไรอ่
พูดภาษาไทย
ใช่ค่ะ
า
เด็กคนนี้พูดภาษาไทยได้เออ
ไทยได้ใช่
อ่า
น้องที่อยู่บนดอยอะพูดภาษาไทยชัดมากแบบนี้ค่ะคนจะชอบดูมากเอ้ยเขาไปอยู่บนดอยแล้วเขาจะแบบ
เรียนหนังสือ
อ่าฟังภาษาเออเรียนภาษาไทยที่ไหนแล้วก็พูดภาษาไทยได้ที่ไหนอะไรเงี้ยก็คนก็สนใจมากเลยว่าเออเขาเขาไปเรียนจากไหนมาเขาไปอยู่ไหนมาถึงพูดภาษาไทยได้อะไรเงี้ยืก็
อ่า อ ม ก็เป็นที่สนใจของทาง
ใช่ค่ะ
ที่สนใจมาก
เอฟซี ซะส่วนใหญ่
ค่ะ
เรามีไลฟ์ไหม แบบไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี ไหม
ค่ะ
มีค่ะ
ปกติ
มีค่ะ
มีค่ะ
อ่า วันหนึ่งไลฟ์กี่ กี่ครั้ง เจ็ดแปดครั้งได้ไหม
ถ้า
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่มีค่ะวันหนึ่ง
ไม่มี
ก็คืออาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
หนึ่งคลิป อ่า
อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่
ไลฟ์พูดคุยกับ
ค่ะ
ใช่
เขา
ใช่ค่ะ
นานๆทีค่ะ
อ่าครับผม แล้วคิดว่ารายได้ที่เราทำการที่เราเป็นคอนเทนต์ คือทำ YouTube เนี่ย คิดว่ามันเราจะสามารถอยู่รอดไหม ใน ในปัจจุบันเนี่ย คิดว่าสำหรับเรานะ
ค่ะ
ก็ท่านใดตอบก่อนก็ได้
ค่ะก็อยู่ได้ไหมนะคะก็อยู่ได้ค่ะแต่ว่าต้องเสริมอะไรหน่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราแบบอ่าถนัดในการทำเรื่องนี้จริงๆจังๆนะคะทำทุกวันแล้วก็วันละหลายคลิปก็ได้อะไรแบบเนี้ยถ้าเราทำหลายๆคลิปเนี่ยเราก็จะมีการอ่ายอดการชมเนาะเข้ามาอะไรแบบเนี้ยก็จะเยอะขึ้นรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเราทำแบบนี้นะคะจะอยู่รอดค่ะถ้าเราทำแบบว่าวันละคลิปแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีคนดูเลยอะไรแบบเนี้ยก็จะไม่ได้ต้องต้องหาอะไรมาเสริมบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม เสริมนี่คือแบบประมาณไหน
ก็ขายของบ้างทำนู่นบ้างทำนี่บ้างอะไรแบบว่าหลายๆไม่รอทางนี้อย่างเดียว
อ๋อก็คือ โอเคคือแบบเราไม่ หารายได้หลักจาก YouTube อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วบัวฟองล่ะ
ค่ะก็อ่ารู้สึกว่าอ่าอยู่รอดไหมก็ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราลงคลิปวันหนึ่งอะวันหนึ่งแล้วก็หายไปสองสามวันอ่าแบบนี้จะแบบไม่อยู่รอดแน่นอน <laughs> อา
เออ
ค่ะก็ ต้องแบบถ่ายประจำแล้วก็มันถึงจะแจ้งเตือนค่ะ ถ้าไม่ถ่ายก็มันจะแบบหายไปเลย บางครั้งเนี่ยเขาติดตามเราอยู่อาจจะไม่เห็นเราเลยค่ะ
อืม
ก็
อืม
อ่าถ้าเป็นงานเสริมก็ค้าขายเสริมบ้าง ถ่ายคลิปบ้าง แต่ส่วนตัวบัวฟองตอนนี้หายหายไปจาก YouTube นิดหนึ่งแล้ว แต่ว่า
อืม
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาทำทุกวันอยู่ เมื่อก่อนนี่แรกๆนี่จะทำแบบวันหนึ่งสองคลิป
อืม
วันหนึ่งสามค้ลิปเลยค่ะ
โอ
<laughs> ขยันมาก
เยอะขนาดเลยแบบแสดงว่าต้องอัพทุกวันทุกวันทุกวันเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าตอนนั้นก็อยู่รอด <laughs> แต่ตอนนี้ไม่
<laughs> ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยรอดแล้ว
อะไรที่อะไรที่ทำให้เราแบบห่างจากการอัพคลิปล่ะ
อ่าก็อ่าตอนนี้ก็ค้าขายค่ะ รู้สึกว่าเอ่อทางเราเริ่มเหนื่อยทำอะไรซ้ำๆแล้วก็ทำทุกวันแล้วก็ถ่ายทุกวันเริ่มจะแบบรู้สึกว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
เริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะหันไปทำทางอื่นมากกว่าก็เลย
อืม อืม
อ่าท้อกับทางนี้
อืม
ว่าเออคิดอะไรไม่ออกแล้วหยุดก่อนพักก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
แต่ตอนนี้จะกลับมาไหม
จะกลับแน่นอนค่ะ <laughs> ไม่กลับอยู่อยู่ไม่ได้
<laughs> โอเคขอให้กลับมานะครับขอให้กลับมานะครับผมอย่างนั้นก็เป็นคำถามต่อไปครับคืออยากถามว่าเราอยากจะเห็นการพัฒนาด้านสื่อของเชียงตุงเราแบบไหนบ้างครับ
ใช่
ค่ะ ก็อยากให้ทางเชียงตุงนะคะมีสื่อสื่อสารเกี่ยวกับข่าวอะไรแบบนี้ค่ะคือตอนแรกๆอ่ะใหม่ก็กับเพื่อนๆเนาะอยากจะทำสื่อเรื่องเกี่ยวกับข่าวทางเชียงตุงบ้างหรือว่าทางเพราะว่าทางเชียงตุงของเราเนี่ยบางทีไม่รู้เนาะไม่รู้ภาษาพม่าอะไรแบบนี้ค่ะแต่อยากให้แบบ
อืม
คนเชียงตุงเนาะที่รู้ภาษาพม่า
ครับ
แล้วก็ได้ได้มาออกสื่อเกี่ยวกับข่าวสารให้กับพี่น้องชาวเชียงตุงได้รู้ได้ทราบกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนมากเราก็จะฟังข่าวจากประเทศไทยเป็นส่วนมากเลยแบบนี้ค่ะทางฝั่งทางเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้อ่าไม่ค่อยรู้ข่าวอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะไม่เคยคิดนะคะว่าอยากจะเป็นนักข่าวเชียงตุงนะคะเคยทำเพจนะคะก็เหมือนจะประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าคนที่เขียนสคริปต์อะไรไม่มีแบบนี้ค่ะ
อืม อืม อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็คืออยากให้แบบเชียงตุงเนาะมีแบบการสนับสนุนอ่าคนที่แบบจะแบบอยากจะมาทางด้านนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ทำด้านสื่อ ครับ
แต่ว่าทางแบบเชียงตุงเราก็ไม่ค่อยมีคนสนับสนุนสักเท่าไหร่อะไรเนาะมันก็เลยไม่ค่อยสำเร็จอะค่ะ
อืม ครับผมก
ใช่ค่ะเราต้องทำเองทุกอย่างอะ
็ เออเออเออ
ต้องมานั่งเขียนสคริปต์ต้องมาแบบถ่ายเองต้องมาทำเองรู้สึกเหนื่อยอะค่ะก็เลยไม่ได้ทำเลย
เออ <laughs> ครับ ก็ก็เก่งนะครับเก่งคนเดียวทำหลายอย่างแล้วโบฟอร์ล่ะครับอยากเห็นอะไรใ
ค่ะ
อยากเห็น
นการพัฒนา
ในการพัฒนาเหรอคะ
ด้านสื่อที่เชียงตุงเราครับ
ก็ตอนนี้ก็คือมียูทูบเบอร์หลายๆคนเลยเนาะที่แบบท้อแท้แล้วก็ไม่ทำต่อแล้วก็อยากให้แบบน้องๆที่แบบเอออยากทำ YouTube แบบเนี้ยค่ะก็มันมีโอกาสเยอะแยะเลยถ้าสมมติว่าเราทำตรงนี้เราจะ
ครับ
แบบเออทำให้แบบคนรู้จักอ่าเมืองเรา ที่แบบเชียงตุงเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนทำ YouTube เด็กๆอะไรเงี้ยกล้าทำ YouTube มากขึ้น แล้วก็อยากให้
อืม
มีช่อง YouTube เยอะๆค่ะ ส่วนส่วนตัวบัวฟองถนัดในเอ่อ YouTube ก็เลยการทำ
การทำเป็น
YouTube ตรงนี้ค่ะก็เลย
YouTube เป็น Content Creator นะครับผม
อ่าอยากให้มีช่องเยอะๆ
อ่า ก็นะครับ ก็คำถามสุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุด <laughs> แต่ก็สุดท้ายแล้วแหละ คือสุดท้ายอยากจะถามว่า คือการที่เรามาในครั้งนี้ เราคิดว่าเราอยากจะได้อะไรกลับไปในการไปพัฒนาตัวเองครับ ที่เรามาในในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็
ความคาดหวัง
อยากได้
ความคาดหวังคาดหวังของเรา
ความ ค่ะก็อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะอยากเรียนรู้จากพี่ๆที่ประสบความสำเร็จอะค่ะแล้วก็เอาไปพัฒนาแล้วก็สอนน้องๆให้แบบ อ่าทำคลิปทำอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะผ่านตรงนั้นไปได้ทำยังไงเราถึงจะแบบสำเร็จขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อยากจะเรียนรู้นะคะ หลายๆอย่างมากๆเลยค่ะหรือหรือเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับ
ครับ
YouTube เกี่ยวกับทางเพจอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะอยากจะเรียนรู้แล้วก็นำไปพัฒนาที่บ้านเกิดตัวเองแล้วก็นำไปสอนน้องๆหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม แล้วบัวฟองล่ะครับ
ค่ะก็เอ่อ <chuckles> ขอคำถามใหม่ได้ไหม <laughs>
<laughs> โอเค เอ่ออยากจะรู้ว่าเรามาครั้งนี้เราคาดหวังอะไรบ้างในการมาครั้งนี้นะครับ
ในการมาครั้งนี้เหรอคะก็อ่าอยาก
อ่า
อยาก เอ่อ <laughs> ไปต่อไม่ได้แล้ว
โอเคสามสอง หนึ่งเอาใหม่ <laughs> คือแบบเราอยากจะได้อะไรกลับไปในการมาครั้งนี้แบบคาดหวัง คาดหวังในการมาครับผม
อ๋อ ความรู้ใหม่ๆค่ะ ซึ่งเอ่อจากพี่ๆเอ่อ
อ่า
ครูแล้วก็อ่าหลายทางเลยเนาะที่แบบเออเราเราเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เคยแบบ เอ่อออกงานแบบนี้แล้วก็ยังไม่เคยแบบเจอกับ เอ่อ ยังไงอะบอกไม่ถูกเลย
พี่น้องทางฝั่งลาว
พี่ อ่าอ่าใช่พี่น้องฝั่งลาวพี่น้อง
ใช่ แล้วก็คน
ฝั่งไทย
ที่เอ่อทางไทยด้วยแบบเนี้ยค่ะ
ฝั่งไทย
อืม
ก็อ่าเราอยาก ไปต่อไม่ได้แล้ว <chuckles> อยากได้ความรู้
อยากได้ความรู้อยากได้ความรู้
โอเค
ใหม่ๆ
มีภายในใจเป็นหมื่นล้านคำแล้วเนาะ แต่ว่าพูดไม่ได้
<chuckles> ค่ะใช่ๆมันพูดออกไม่ได้จริงๆ
โอเคครับ ก็การพูดคุยกันวันนี้ก็ ก็อาจจะจะเป็นเรื่องแต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะมีหลายๆเรื่องที่จะต้องได้คุยกัน แต่ว่าเนื่องจากเวลาเราก็ไม่พอนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับการพูดคุยในครั้งนี้กับทางเสียงจากเชียงตุงนะครับ จากน้องบัวฟองแล้วก็ใหม่ในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าได้รับรู้เรื่องราวจากเชียงตุงเยอะเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะก็เป็นเกี่ยวกับ content creator อย่างเงี้ยครับ ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมก็เป็นคนลาวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเชียงตุงเลย แต่วันนี้ก็ทำให้รู้เกี่ยวกับเชียงตุงมากขึ้น รู้จักภาษาวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็สำหรับสื่อลุ่มโขง สื่อสามเสียงในวันที่โขงเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับ ผมกูดสอนประสิทธิ์พันพิลา แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานหมดทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ